สวัสดีครับผมทนายเดชาเมื่อเช้าดูข่าวนะครับมีการสันนิษฐานว่ามีทนายความเป็นคนอยู่เบื้องหลังคดี Forex สาม ดี นะครับก็มีชื่อย่อบ้างชื่ออะไรชื่อเต็มบ้าง นะแล้วก็มีดาราคนนั้นคนนี้ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับ Forex สาม ดี ก็อยากจะขออนุญาตให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ ในการที่พนักงานสอบสวนหรือบุคคลใดจะไปกล่าวหาบุคคลใดว่ากระทำความผิดทางอาญานั้นจะต้องมีพยานหลักฐานพอสมควรก่อนนะครับ พนักงานสอบสวนจึงจะ แจ้งข้อหาได้นะครับเพราะฉะนั้นคดี Forex สาม ดี นะครับที่มีข่าวว่ามีทนายความดังทนายความใหญ่ นะมีดาราดังอยู่เบื้องหลังหรือร่วมกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนั้นถ้าไม่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงนะครับ ไม่สามารถที่จะแจ้งข้อหาได้เป็นไปตามกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่เขียนไว้ชัด นะก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหา จะต้องแจ้งข้อเท็จจริงและต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรจึงจะแจ้งข้อหาได้นะครับอันนี้คือความรู้ทางกฎหมายที่เป็นเบสิกพื้นฐานเลยนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดติดตามเพจทนายคลายทุกข์ด้วย นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็ซักถาม inbox กันได้นะครับสวัสดีครับ